คุณก็รู้ว่าใคร จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากแม่ชมพู่และเอบิเกล
โอเค ทุกคนครับ ส่งเสียงดังๆปรบมือให้กับแบรนด์แอมบาสเดอร์จากดาวนี่ประเทศไทย คุณชมพู่อารยา เอฮาเก็ตและน้องแอบิเกล อ้าวสดใส น่ารัก ละมุนมาก ละมุนเหมือนกับดาวนี่ประเทศไทยเลยนะพี่ชมครับ น้องแอบิเกล ยินดีด้วยนะครับ กับบทบาทการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์นะครับ ดูสิเห็นไหมสดชื่นขนาดนี้ ตื่นเต้นนะอยู่หลังเวทีเนี่ย พร้อมจะออกมาพบเจอแฟนๆตลอดเวลาเลยจริงๆนะอยากจะออกมาตลอดเลยนะครับผม ไหนใครมารอเจอแอบิเกลครับบอกแอบิเกลหน่อยโบกมือหน่อยเร็วโบกมือโบกมือเรียกแอบิเกล เจเกลชอบเจเกลชอบ โอเคอ่ะเดี๋ยวเชิญนะครับ นะคะ เดี๋ยวเชิญเจเกลเชิญพี่ชมครับ เดี๋ยวเราพูดคุยกันสบายๆแบบนั่งคุยนะครับ เออกองเชียร์ก็สู้ตายเว้ยอ่ะกองเชียร์เอบิเกลอยู่ไหนครับมาหน่อย อ่าไมโครโฟนมาถึงเรียบร้อยนะครับ
กี้อะไรนะคะน้อง
น้องเกลอยู่ในทางด่วน
น้องบอกว่าน้องอยู่บนทางด่วนเมื่อกี้ค่ะ
ขอโทษที่ให้รอน้องรีบมาแล้วจริงๆนะฮะ
ไม่ใช่เขาหมายถึงป้ายโฆษณาเขาอยู่ที่ทางด่วน
อ๋อ น่ารักนะฮะอ่ะพี่ชมครับ ให้พี่ชมได้ทักทายทุกๆคนก่อนเลยก็แล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีทุกๆคนนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มารอน้องเกลวันนี้นะคะก็ทราบมาว่าบางคนก็มารอแบบหลายชั่วโมงก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะขอเสียงกรี๊ดให้ตัวเองหน่อยได้ไหมคะคนที่มารอน้อง ขอบคุณค่ะน้องเกลขอบคุณแฟนๆแล้ว
อ่ะและทีนี้ครับพี่ชมครับความรู้สึกของการได้รับบทเป็น brand ambassador ของดาวนี่อย่างต่อเนื่องความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ดีใจค่ะ จริงๆก็ดีใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะที่เอ่อที่ดาวนี่เลือกเราให้มาอยู่ในครอบครัวนะคะ ก็ปกติก็เป็นลูกค้ามายาวนานอยู่แล้ว แล้วก็เราก็อยู่ด้วยกันมานานมากจนนะ จนมีน้อง <laughs> ก็ขอบคุณค่ะที่ยังได้รับความไว้วางใจค่ะค่ะ
รวมถึง สำหรับฮัลโหลเอบิเกล หนูว่าไง
ไม่ใช่วันเกิดน้องลูกวันนี้เรามาอีเวนต์ค่ะ
ดาวนี่หอมๆค่ะดาวนี่หอมๆนะคะ
วันนี้น้องใส่ชุดอะไรมาคะ
ชุด ดาวนี่มา
ใส่ชุดดาวนี่มา
ใส่ชุดปรับผ้านุ่มดาวนี่มาค่ะ
น่ารักมากทีนี้ครับไหนๆพี่พี่ชมพูดถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มของดาวนี่
ค่ะ ค่ะ
รีวิวหน่อย
ค่ะ
สำหรับกลิ่นใหม่ที่วันนี้หลายๆคนน่าจะได้สัมผัสพร้อมๆกันแบบละมุนละมุนครับ
ค่ะ จริงๆก็อย่างที่บอกนะอยู่ด้วยกันมายาวนานถ่าย ตัว ที วี ซี เนี่ยมาหลายกลิ่นหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ก็มีทั้งแบบ เหาะจ่าลูก ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเราอยู่ข้างในนี้ค่ะ
ปรับผ้านุ่มดาวนี่น้องเกล
ก็อยู่มาตั้งแต่เรียกว่ากลิ่นแบบหลากหลายมาก ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพอไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เรามีน้องมีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีดาวนี่ละมุนออกมา ซึ่งจะบอกว่าเป็นอะไรที่ happy กันทั้งครอบครัวนะคะเพราะว่าจากที่เราเคยอาจจะเคยชอบกลิ่นที่แบบว่าเอ้ยแบบลึกลับ
เออ
mystery หรือว่าแบบว่าเซ็กซี่หรูหราหน่อยอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็อาจจะแบบว่าเนื่องความที่เราต้องอยู่กับลูกตลอดเวลา ก็อาจจะต้องชอบอะไรที่แบบว่าเออมันมีความละมุนขึ้นอะไรขึ้น happy ทั้งครอบครัวค่ะ ดาวนี่หอมไหมคะ
ครับ ต้องเพิ่มเสียงใหม่พี่ชมนิดนึงนะฮะแต่อยากให้ทุกคนได้ยินใกล้ๆนะครับบอกดาวนี่หอมนะครับซึ่งกลิ่นเนี้ยที่พี่ชมบอกเนี่ยว่ามีความละมุนอ่ะ ให้เอบิเกลได้
อ๋อหนูจะถือไมค์ให้แม่ใช่ไหมคะ
อ่าน่ารักมากๆโอเคกลิ่นนี้เนี่ยที่พี่ชมบอกนะครับเป็นกลิ่นดาวนี่ละมุนกลิ่นหอมละมุนจากฟองสบู่และดอกไม้
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปสไลเดอร์ เดี๋ยวเสร็จงาน
อ่าอยากไปสไลเดอร์มีไหมแถวนี้มีใครเห็นสไลเดอร์บ้างยัง
นะอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
อ่าเล่นสไลเดอร์โอเคนะฮะอ่ะทีนี้เราไปกันต่อนะ
ค่ะ หนูสไลด์ตรงนี้ไปก่อนก็ได้ลูก สไลด์ตรงนี้เลย คุณแม่ให้สไลด์ตรงนี้ได้
ลองดู เดี๋ยวมันจะทำจริงอ่า
อ่ะ ใช่ ประมาณนั้นแหละค่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ
เก่งไหมฮะถ้าเก่งปรบมือให้อบิเกลหน่อยฮะ
น้องดมสิคะ อันเนี้ย อันเนี้ยหอมมาก หอมไหมคะ อ่า
หอม เกียวดมบ้างครับ หอมไหม หอมแหละน่าจะหอมจนแบบอึ้งไปเลยเออหอมจนอึ้งไปเลย พี่ชมมีวิธีการเลือกไหมว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบไหนเหมาะกับบ้านเราเหมาะกับตัวเราครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นไปตามไลฟ์สไตล์อะเมื่อก่อนแบบว่าเรายังไม่มีเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบก็อาจจะ ลูกค่ะ มันโป๊ลูกมันโป๊ลูกมันโป๊
ค่ะ
มันเจเอามันโป๊ลูกมันโป๊
อ่า แต่สวยนะคะ
อ่า
ถ้าใส่คลุมไว้สวยนะคะ เออรู้เรื่องพลิกเอาด้านดาวนี่ขึ้น
โอเค อ่า <laughs> ก็อย่างที่บอกมันเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์อะไรค่ะก็อย่างที่เรา น้องอยากถอดใช่ไหมอ่ะถอดได้ไหม
ถอดได้ค่ะนี่ อ่ะเก็บผมหน่อยค่ะ
ค่ะก็พอแบบว่ามีมีน้องอะไรเงี้ยน้องเขาก็แบบว่าเด็กก็อาจจะไม่ได้ชอบกลิ่นที่แบบว่าแรงมากอะไรเงี้ยก็ต้องชอบกลิ่นขาน้อง
อ่าแค่ขี้มูกด้วยนิดนึง
เออน้องถามว่าให้ถาม
เห็นใคร ถามว่า
แม่นม
นงอยู่ไหน
นง เห็นนงยัง
เห็นนงยังเห็นนงยัง
เห็นยัง เห็น อ่าโอเคก็คือไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปจากที่เราเคยใช้
ใช
เลือก่จากหอมหอม ก็เอาละมุนละมุน
ป้าเจี๊ยบอยู่ไหนคะป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบครับป้าเจี๊ยบอ่ะเช็คชื่อตอนนี้ชั่วโมงนี้
ป้าเจี๊ยบอยู่ไหนคะ ค่ะเราจะเช็คชื่อนะคะ
เช็คชื่อครับป้าเจี๊ยบอยู่ไหม
เรา เราเลยไม่ได้รีวิวกลิ่นดาวนี่นี่ไงคะป้าเจี๊ยบอยู่นี่
ป้าเจี๊ยบอยู่นี่
น้องป้าเจี๊ยบอยู่นี่
โอเคบกบกมือให้ป้าเจี๊ยบหน่อยค่ะบกมือให้ป้าเจี๊ยบหน่อย เอ้ยอ่าป้าเจี๊ยบโอเคมีใครต่อไหมคะ
ทางด่วน ติด
อันนี้คือพี่ชมกำลังแปลอยู่ใช่ไหมฮะหรือว่าอะไรฮะ
ก็ดูในรถ
เกลนั่งรถอยู่แล้วเกลก็ผ่านบนทางด่วนแล้วก็มีรูปเกลกับคุณแม่ค่ะกับน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ค่ะ
อ่า เกลดูจากในรถ
ใช่นั่งดูอยู่ไหน
โอ้โหค่ะ ค่ะ พี่ชมตอนตอนเด็กๆประมาณนี้ไหม
เดี๋ยวต้องไปถามยายแต่คิดว่าไม่น่าเท่านี้
ถ้ายาย confirm ให้หน่อยนะครับผม การทำงานร่วมกันกับ brand ambassador ของดาวนี่ประเทศไทยเด็กน้อยคนแรกของโลก
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็จะอารมณ์ก็จะคล้ายๆวันนี้แหละค่ะก็จะแบบว่าลุ้นๆนิดนึงค่ะก็ เราก็ต้องเริ่มถ่ายกันตั้งแต่แบบเช้าหน่อยแล้วก็ต้องเหมือนต้อง wrap up ทุกอย่างให้ให้
ดูค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ น้องเอาไมค์ของน้องเลยไหมเอาไหม เอาไหมเอาเอาเอา
นะ ไหนลองซิลองลองขอไมค์ให้แอบิเกลสักหนึ่งสิ
เออ นางจะได้
ไม่แน่อนาคตอาจจะรับบท เอ็ม ซี พิธีกรก็ได้อ่ะไม่แน่พูดเก่งอยู่
อ่ะอันนี้ของน้องนะคะน้องอยากพูดอะไรน้องพูดเลยโอเคค่ะก็จะลุ้นๆนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะก็ก็
มาครับ ครับ
ถือว่าโอเคค่ะค่ะ
เกลได้ยินเสียงตัวเองไหมคะลองลองดูได้ยินเสียงตัวเองไหม เดี๋ยวลองดังๆสิ
น้องอยากร้องเพลงไหม
อ่า
เออ
เดี๋ยวลองคุยไปก่อนเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวน้องอาจจะอยากเสริมเรื่องที่เราคุยกันพอดี แม่แม่ดูแม่ดูก่อนนะ
ใช่ค่ะแม่กับน้องเกลค่ะ
เรามาลอง อันนี้วีกำลังหาช่องไฟอยู่นะฮะ ยากเล็กน้อยเดี๋ยววีจะพยายามนะฮะ
แม่แม่มีของแม่ค่ะน้องน้องพูดของน้องเลยค่ะ
อ่า เราพูดของน้องนะ เอางี้น้องลองลองดาวนี่ไหมว่าหอมไหมอันไหนนะพี่ชม
น้องน้องจะดมอันไหน
ดมไหมดมไหมดูว่าหอมไหมถ้าหอมอ่ะ บอกบอกนะวีนะว่ามันหอมหอมหอมไหมครับ
ปัง
หอมไหมครับ ดาวนี่หอมไหมคะ
ปัง
อันนี้คำตอบใช่ไหม เราพูดได้ค่ะ
ปลา
ปลาอะไรคะ ปรากฏว่าเป็นดาวนี่เอ้ยแล้วหนูว่าหอมมาก ปลากระเบน อ๋อแปลว่าวีผิดเอ้ยน้องแอปพรูฟแล้วว่าวีผิดไม่ใช่เป็นปลากระเบน อ่า ปั๊บ มีเกมมาชวนทุกๆคนเล่นพร้อมๆกันครับ อ่า เราจะมาลองพูดคำว่าดาวนี่หอม แบบยาวๆอ่าลากยาวกันเดี๋ยวซาวมาเองนึกออกไหม เดี๋ยวพูดคำว่าดาวนี่หอมยาวๆนะยาวๆลากยาวๆเดี๋ยวซาวมาเองแล้วถ้าซาวมาเรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคปะ โอเคไหม
เดี๋ยวแม่จะพูดพร้อมกับทุกคน
พร้อมกันค่ะเจ๊เกลลองด้วยดาวนี่หอมพูดได้ไหมคะ หอมไงเป็นเสียงของลมหายใจเพราะว่าหอม นะ confirm ทุกคนครับพร้อมไหม พร้อมนะ ลองดูพร้อมกันพี่ชมพู่เล่นด้วยนะ
ได้ได้ได้
ดาวนี่หอมนะหนึ่งสองสามดาวนี่หอม อาจจะต้องการแดนเซอร์ช่วยฮะมีใครอยากช่วยน้องไหมฮะ ปรบมือครับผมไป
ตามจังหวะเลยโยกโยกโยก
เกล
โยกค่ะ
ถ้าหนูดึกดึกแม่จะให้หนูสองจุก
ยืนไหมเราลองยืนไหมเราลองยืนไหมลองยืนไหมเจ๊เกลเจ๊เกลลองยืนตามนะวีมา มา ทุกคนมือนะมือนะซ้ายขวาพร้อมกันนะอ่ะไปขวาก่อนขวา ขวามา โยกครับผมไป เออ ตามจังหวะเลย ไป ไม่หยุดครับผม โยก บกมือไป ไป บกมือให้แก้วหน่อยบกมือให้แก้วหน่อย
อะไรนะคะ เกลเปิดใหม่
อ่า
โอเคไหมวีโอเคไหม
ผม happy มากผม happy มากผมสนุกมากเลยทุกคนสนุกไหมครับเมื่อกี้เกลเต้นสนุกไหมครับ
เอาฮะ <laughs> อีกเหรอ มีเพลงอีกไหมฮะ <laughs> เออเกลชอบนะแสดงว่าเดี๋ยวต้องรบกวนบิลบอร์ดเอ่อตรง DownyThailand เพิ่มบิลบอร์ดนะ <laughs> เพราะว่าเกลชอบ
เกลชอบเกลเดินทางเกลเห็น นะครับใครอยู่ตรงนั้นใครอยู่ตรงนั้นค่ะเกลถามค่ะข้างบน
โอเคครับผมนะฮะ นี่คือความน่ารักนะฮะสำหรับ brand ambassador เพลงไม่มาแต่ถ้ามานะฮะ เกลพร้อมเจพร้อมนะครับผมนี่เลยฮะความน่ารักละมุนนะครับของ brand ambassador ตัวน้อยของเราใครที่รักอบิเกลส่งเสียงดังๆให้กับอบิเกล เจ๊เกลเก่งมากวันนี้ high five ค่ะป่ะ นี่ high five เอ่อทุกๆคนได้ไหมฮะ
อ่าโอเค อ่าโอเค
เก่งมากนี่ เก่งมากดึงๆนะครับเป็นของแถมในตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวขอเชิญพี่ชมนะครับ stand up please นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ ช่วงของการถ่ายภาพร่วมกันอันน่าถ่ายภาพร่วมกันนะครับเดี๋ยววีขออนุญาตหลบมาทางด้านนี้นะครับ นะฮะเจ๊เกลเชิญนั่นนะ เก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เออมีอีกไหมคะ เจ๊เกลโชว์หน่อยอะไรอ่ะ ทุกคนเจ๊เกลทำหน้าที่ brand ambassador ได้ดีไหมครับ น่ารักไหมครับ
โอ้โห พี่ชม ผมว่าเซ็นสัญญาซื้อต่อห้าปีเลย เออยังผมพูดผมพูดลูกค้าไม่ได้พูดอันนี้วีพูดเองนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเชิญอบิเกลกับพี่ชมด้านหน้าเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวทีมงานของเราจะช่วยกันเคลียร์พื้นที่ในการถ่ายภาพร่วมกันกับผู้บริหารนะครับ เกลขา ข้างบนค่ะเจ๊เกลเห็นข้างบนไหมครับ เชิญครับ ทุกคนครับวีต้องขอฝากด้วยนะครับกับดาวนี่ละมุนกลิ่นหอมละมุนจากฟองสบู่และดอกไม้ผลิตภัณฑ์ใหม่ครับจากดาวนี่นะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเชิญพี่ชมพู่นะครับกับน้องแอบิเกลครับบริเวณกลางเวทีเพื่อถ่ายภาพคู่กันนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ มองกล้องไหน ทีมงานสองหนึ่งและไป โอเคลำดับต่อมาครับผมอีกหนึ่งช็อตนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทีมผู้บริหารจากบริษัท Procter and Gamble Trading ประเทศไทยขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันกับ brand ambassador ผู้นี้ของเราครับคุณแม่สาย fashionista พี่ชมพู่อารยาฮาเกตและแอบิเกลครับ
ฝากด้วยนะ แป๊บนะเดี๋ยวไปด้วย
งานของเราเนี่ยยังมี photo booth ด้วยนะครับผม รวมถึงเรายังมีเวิร์กช็อปนะครับทำคุกกี้สุดน่ารักนะครับและถ้าเกิดใครอยากลองสัมผัสความหอมละมุน แบบน้องอบิเกลนะครับผมแล้วก็พี่ชมพู่ครับความหอมละมุนนี้จากดาวนี่ร้อยคุณสัมผัสกันอยู่ที่นี่ครับในงานของเราเลย ขอแบบ thumbs up ครับผมกดไลค์ได้ไหมฮะขอ thumbs up ครับกดไลค์ครับ รูปนี้
ของใครไม่ใช่ของเธอหรอฉันเข้าใจว่าของเธอนะ ของใครวะ จะยืน
เออ mini heart ครับผมตอนนี้ mini heart ค่ะ เป็นวิดีโอนะครับแต่ขอวิดีโอครับผมวิดีโอที่เป็นการปิดท้ายของการถ่ายภาพละ